ผม
ผ้าขี้ริ้ว
ครับ ลาบเนื้อกินนี่คือเก่าครับพี่น้อง ร่วนซะก่อนพี่น้อง ครับ รวนให้มันพอ สะดุ้งสะดุ้งจักหน่อยครับพี่น้อง พี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว
สะดุ้ง ก็จะใส่เกลือ
พี่น้องผ้าขี้ริ้ว เนื้อลาบพี่น้อง เขากันหนึ่งพี่น้องเขากันหนึ่งพุ่น ครับมีข้าวเหนียวพร้อม ลาบเนี่ยขมๆพี่น้องเลย
ใส่เลือด
แล้วเย็นสักหน่อยก็ปรุงพี่น้องครับ เกลือสักหน่อยเยอะลงไป ครับ
หวาน
มีรสหวานพี่น้องมีรสหวาน ใส่เลือดสักหน่อยมีรสหวานพี่น้องเลย ทีเด็ดอยู่นี่ครับพี่น้อง ทีเด็ดอยู่นี่เลย
โรยเลือดหวานๆนิดหน่อย ใส่เยอะ
แบบ ร่วนจักหน่อยพี่น้อง
สะดุ้งเลือดสะดุ้งไฟ
ร่วนให้มันมี ให้เนื้อให้มันนุ่มครับพี่น้อง แล้วค่อยปรุงพี่น้อง ค่อยปรุงเครื่อง
เว้ย
พริกหั่นลงไปครับ
ใบมะกรูด
พริกหั่นใบมะกรูดครับพี่น้อง หอมพี่น้องหอม หอมน่ากินเลยครับพี่น้องเอ้ย
สูตรนี้คือสะดุ้งเด้อพี่น้อง ใครว่ากินก็เฮ็ดสุกเด้อจ้า สะดุ้งซื่อๆเสร็จแล้วใส่ดีขมๆ
เติมบีลงไปพี่น้องบีแท้พี่น้อง บีขมๆพี่น้องเลย
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่ไป
ครับ อิโนโมโตะครับ <laughs>
ทีเด็ดของงาน
เอาขัวเองครับพี่น้องขัวเอง เอาขัว
ขัวเศร้าบางหัน
ขัวเองครับพี่น้องเขาขัวเอง ครับซื้อเขาบ่หอมครับพี่น้องขัวเองหอมพี่น้อง สูตรนี้เฮ็ดบ่คือไผครับพี่น้อง
เดี๋ยว
สูตรเขยอำนาจครับพี่น้อง
สะดุ้งพ่อ สะดุ้งไฟพ่อสุก 70% จบ
สะดุ้งไฟครับ
สามเกลือลงไป หอมผักชีลงไปพี่น้อง
หอม
สะระแหน่
โรยไปพี่น้อง เพิ่มความหอม
หัวเลยลาย
สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูนี่มื้อนี้ เด็ดเด็ดนั่นนะครับพี่น้อง
เอาชิมเขยอำนาจ ชิม ผ่านไหมถ้าผ่านก็
ก็ให้หน่อยชิมก่อน พี่น้องิ
ช ม
ชิมพี่น้อง
ขมพอไหมไม่ขมใส่หมดถุง
พี่น้อง
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
ครับผมพอดี
ใส่น้ำปลาไหม
หยอดนิดหนึ่ง
ลบก็ใส่ไปน้อยเดียว กลัวมันเค็ม
พอโอเค
ขมยัง
ผม
เอาอีกไหม
หยอดลงหน่อยก็ได้
หมด เอาหมดไหม ขมอย่างเด้า
ผมยังเล่าเลย
อ่ะขมอย่างเด้าโทษช่างเอกนะถ้าขม
มึงเราเอลเสียหลุด
บ่แซ่บก็บ่รู้สิว่าจังไดแล้วเมนูนี่พี่น้องเอ้ย
ครับ พี่น้องติดตาม
เสือสะดุ้งไฟ
ตอนเสิร์ฟพี่น้อง ครับบาย ตอนเสิร์ฟ รอให้เขาสุกพอดีครับพี่น้อง
สุกแล้ว
เขาสุกพอดี
มันค่อยเย็นซื่อๆอ่ะซิมอีกรอบดูซิมพี่น้องเบิ่งอีกรอบผมยังเดา
การเสิร์ฟพอดีมาพี่น้องตาม ผมยังเดาพี่น้องเอ้ย
ผมยังเดาเป็นแนวใด <laughs> ผมยังเดา <laughs>
ผมยังเดาพี่น้องผมยังเดา
เป็นได
โอเคครับแซ่บ
ฮะ
ครับแซ่บแซ่บพอดี
พ่อหรอบ่
พอดีโอเค ไปตอนเสิร์ฟพี่น้อง ครับพี่น้องสวัสดีครับผม กินข้าวนำกันครับพี่น้อง ลาบพี่น้องลาบ ขัวขมๆพี่น้อง
เลือกสะดุ้งไฟ
เสือสะดุ้งไฟ ผักกระยุก สวนมาเลยครับพี่น้องมีสะอมมี
กัดหิน
ผักกาดหินมีหน่อไม้ต้มครับพี่น้อง ผักอีเดิด
ใบบัวบก
ใบบัวบกโอ้ยหลายอย่างพี่น้องสมุนไพรทั้งนั้นเลย มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน ร้อนพี่น้องร้อน ผมพี่น้องผมแซ่บ เดี๋ยวด้วยครับพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักชะอม ปลาขาพี่น้อง
ขาบ้านเรา
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เหนียวเหนียวสมเสือ ฮอต
ให้เลือด ใบชะพู สตออีสาน บักเกษตรบักกะถินสตอน้อยสตออีสานพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย ผมสุดยอดเลย ผมบ่อยากย่างเดาเลยพี่น้องเอ้ย
ผมตายบ่เอาเรื่อง ใส่ใบมะกรูดหอมๆ
ประกาศหินพี่น้อง
เหนียวห่อนๆจ้า ทั้งเหนียวทั้งห่อน ลาบก็แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็มี เดี๋ยวบ้านมันไม่อยากออกกล้องมันอาย
ผู้หายแห้งบ่
มาลูกมา มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาลูกสวัสดีครับมา
ครับ
ข้างพ่อก็ได้ มาเลยมาลูกมา
จะได้มองเห็น
ยังมองเห็น
คนหล่อเข้ากล้อง
สวัสดีสวยเลยลูกสวัสดีสวย เออสวยเออสวัสดีครับ
เข้าไม่ได้แม่จ๋าผู้ให้ได้
เอา
เห็นแต่มือคือ มือพี่ปอบพ่อใหญ่นายหอยวะ
อืม
<laughs>
แซ่บสุดยอดเลย
เป่าเลยข้าวร้อน
อันนี้
อืม สุดยอด
ต้องอันนี้ ต้องเอา
กินดีๆครับ
อืม
วางลงข้าว วางลงดีๆนั่นแหละโอเคแบบนั้นแหละลูก
อืม
จะเดินทางไกล
แซ่บปะ แซ่บปะ
แซ่บ
โอ้แซ่บปะครับมา
แซ่บครับ
แซ่บครับมา
แซ่บครับ
อืม
แซ่บครับ
ครับ
ครับ
ฝีมือใครลูก
อืม
แม่ผ้า
อืม
ฝีมือแม่จ๋า ไอ้อย่างเราประจาน กินคนเดียวไหม
กินคนเดียวกินเล่น
ถามมันในคลิปแล้วมันดูอยู่ แซ่บไหมหยอง
อืม
แซ่บไหมหยอง
ลาก เอานี้ออกเลยนะ ออกไป
ได้พี่น้องอ่ะ
มันจางไปหน่อยแล้วก็ชิมมั่ว
ผักกระไร
แต่ไม่ได้มันเป็นรสใจ
ผักเยอะๆ ผักหลายๆพี่น้อง
ผักอันนี้สวยนะ
กินผักหลายๆซอยใหญ่
ผักกาดหินเหมือนยายปลูกแต่ต้นเล็กๆ
ผักหลายๆซอยใหญ่พี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม
ถ้าขี้ริ้วแม่ใส่หนูเยอะเลยกินเลย ขี้ริ้วหนูชอบผ้าขี้ริ้ว มือผีปอบเป็น
อืม
ไปตลาดไปเห็นคนขากันพี่น้องเอ้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนนะ เป็นสยามครับ
ฆ่าเด็กเลย
ผู้ใหญ่ สงสัยตายค่าทีคือบ่กล้าเบิ่ง เห็นสดๆเห็นแต่ในข่าวพอของจริงโอ้ยกล้าแนมเบิ่งสิโตน พยายามครับ
อร่อยนะ
ไม่จ๋าอิ่ม
อร่อย อร่อย
ไม่จ๋าอิ่มนะ
สุดยอดเลย
เสือสะดุ้งไฟสูตรเขยอำนาจพี่น้อง ลองมึงเด้อ มันสุก 70% แซ่บหวานเลือดถ้าไผบ่กินก็บ่ต้องเฮ็ด
หวานพี่น้องหวาน
ไผกินบ่ได้
หวาน
กินสุกๆแซ่บ หวานแห้งลองเบิ่ง ได้กินดิบลองเบิ่ง
ใส่ดีขมๆเข้าไปโอ้ยพี่น้อง
สะดุ้งไฟก็เอาออก แตกหวานหวานเลือด
สูตรเขยอำนาจพี่น้อง
บางคนแห่งเอาแค่30นี่ห้ามกินไม่ค่อยได้กิน70พอ 70% บางคนสะดุ้งไฟแป๊บเดียวก็ออก
พี่น้องสุดยอดเลย ผมยังเล่า
เอาลูก กินเลยพรุ่งนี้ไปเดินทางไกลจะได้มีแรง
เดี๋ยวเป็นลม
ห่อขนมห่อน้ำ
ต้องห่อเสื้อรอบกองไฟ
กลับเย็นนั่นแหละ พรุ่งนี้กลับช้ากว่านี้อีก
ไปลูกเสือเหรอ
ใช่พรุ่งนี้เดินทางไกล
เสือเดินทางไกล
ไกลกี่กิโล
หลายโลเลย
สองเสาไฟฟ้าเหรอ
ปอไหนมั่ง4 5 6
ใช่แค่4 5 6
อ๋อ
แล้วจากไหนไปไหน
เดินไปวัดสองแล้วก็มานี่แล้วก็มานู่นแล้วก็มานู่นมานู่น
มาบ้านหนึ่ง
ไปทั่วโลก
โอ้ ไปแค่วัดสองแล้วกลับมาวัดหนึ่ง
ไม่
ไปไกลกว่านั้น
ไปต่อ ไปต่อ
มัน2 กิโลสองของไฟฟ้า <laughs>
ต้องระวังรถนะ กรุงเทพมันเหมือนบ้านนอกบ้านนอกสนุกมีป่าอยู่นี่เด็กนะต้องระวังรถ
รองหมู่กับหัวหน้าหมู่
อยู่นี่ไม่มีป่ามีแต่คอนกรีต
กรุงเทพมันสู้บ้านนอกไม่ได้หรอก
กรุงเทพไม่มีป่า
ไม่กลัวมาก หัวหน้าหมู่จะพาตกคลอง กลัว
ลูกเสือ
ใจเสีย
หัวหน้าลูกเสือ
รั้
ลูกพี่
วก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็เดิน
อ่ะกินข้าวอย่าสิพอก่อนกินข้าวก่อน ท่านผู้ชมดูอยู่
เออ
โอ้จะแซ่บหลาย
แซ่บหลายเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเกนตะลุกก็มีข้างหลัง โอ๊ตไม่เห็นเห็นแต่มือเห็นแต่พ่อไม่เป็นไรหรอก
มาลูกมาวันนี้เนาะ ครับพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องเขาก็เบิดจานพี่น้องเอ้ย ครับ จะไปแล้วพี่น้องบัดนี้ครับ พี่น้องมาเบิ่งคลิปผมก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผมอย่าเจ็บจนร่ำรวยทุกคนนะพี่น้อง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ ช่องเขยอำนาจ Channel มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับใหม่ๆออกมาให้สู่สายตาครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอไปก่อนพี่น้อง สำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ